สำบายดีทุกคน FC ห้าหกคน มื้อนี้มาทักทายว่าสบายดีบ่ คอมเมนต์มาแน่ <laughs> มื้อนี้บ้านข่อยฝนตก เบิ่งฟ้ามืดครึ้ม ตกสี่ห้ามื้อละเรียนกัน ต้นไม้ก็หลายหลายพุ้นน่ะ ฝนตกห้วยเฮาได้แฮง เป็นพุ่มบักใหญ่ ต้นไม้เป็นป่า ตัดก็บ่ไหว ตัดเท่าใดแฮงป่ง เบิ่งทักทายพ่อบ้านก่อน สบายดีพ่อบ้าน เฮ็ดหยัง
สบายดี
พ่อบ้านกวาดหลังบ้าน
บ่มีเวียก ลกหญ้า
อากาศเย็นเด้ บ่ฮ้อน ก็เลยมากวาดหลังบ้าน
ลกหญ้าลกยุงไปซะ
ลกหญ้าลกยุงไปซะแหละ หัวสิงไคเขากำลังขึ้น กำลังติด
กำลังติดเนี่ย
กำลังติด
ปุ๋ยมาใส่อีก
จำปานี่กำลังออกดอก
2 อาทิตย์นี่ก็ปานใด บ่ได้ใส่ลาบ
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา
สิไคสุด พอได้อยู่ได้กิน
ปลูกพอได้อยู่ได้กินนี่แล้ว
ปลูกขายได้
ปลูกขายนี่สิไหวบ่ <laughs> เงยหน้ากินได้แม่พ่อบ้าน <laughs> ทักทายหลิ้นเด้อพี่น้อง บ่มีเวียกบ่มีหยัง คอมเมนต์มาแน่ ลมนำแน่ สบายดีบ่ ทางพุ้นเป็นจั่งใด ทางข่อยทางบ้านข่อยละฝนตก ฟ้ามืดตึ๊บ มืดครึ้ม ทางพุ้นเป็นจั่งใด กินข้าวละบ่ กินข้าวกับหยัง เอาไปเด้อ ทักทายหลิ้นซื่อๆ พ้อกันคลิปหน้า ขอบใจ ขอบใจที่เบิ่ง ติดตามแน่ ฟอลโล่แน่ บาย Kone Soundara เด้อ